สวัสดีครับ ธรรมสอนพระเครื่อง แปดแปดแปด วันนี้พาทุกท่านมานมัสการพระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ พามาชมวัตถุมงคล วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ
คุณมันฮ้องก็มาฮอคุณบ่ค่อยฮอซื้อฮอคุณกับฮอฮอ
มาชมวัตถุมงคลนะครับ
แล้วมันชื่ออะไรวะฮอฮอชื่อ ใช่กลัวว่าอันกลัวเราเรียกชื่อผิดเหรอฮอคุณกับฮอที่รัก ไม่ได้บอก เอ็นบ่เอียนอันนั้นอันรีวิวนะ อีอันนั้นรีวิวนะนะ ปีไซส์นั้น ใส่ได้ค่ะ ใส่คอได้แต่ว่าใส่ตัว
ไก่สี่สิบโล บ่อยากพอฟ้าถึงต้องมีน้อย เป็นนั่งก็ได้แล้ว ขออนุญาตนะ ฟ้านะคือไก่สี่สิบโล มหาสนองกับมาเอา มาสนองกับมากินสองโต๊ะ แล้วก็
ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ